โลกคู่ขนานมีอยู่จริงไหม หรือแค่เราเลือกมองต่างมุม อยู่ดีๆ ก็รู้สึกว่าถ้าฉันเลือกอีกอย่าง ชีวิตคงไปอีกทาง ถ้าวันนั้นฉันไม่ตอบตกลง ถ้าวันนั้นฉันพูดคำว่าขอโทษ ถ้าวันนั้นฉันกล้าเดินออกจากตรงนั้น โลกคู่ขนานอาจไม่ได้อยู่ในหนังไซไฟ แต่อยู่ในใจ อยู่ในการเลือกของเราในทุกวัน เพราะทุกครั้งที่เราคิด จะกินข้าวตอนนี้ หรือรอก่อน จะตอบข้อความนี้หรือปล่อยผ่าน จะเชื่อในตัวเองหรือจะถอย เราเลือกเส้นทาง และแต่ละทางก็แตกแขนงออกไปอีกนับไม่ถ้วน เหมือนต้นไม้ที่ขยายกิ่งก้านในทิศทางต่างๆ บางเส้นทางเราไม่เคยได้เดิน แต่มันมีอยู่จริงในรูปแบบของความเป็นไปได้ ลองคิดดูนะ ชีวิตเราคือการเลือกเสี้ยวหนึ่งของความเป็นไปได้ในจักรวาล ทุกความคิด ทุกการตัดสินใจ คือการเปิดประตูหนึ่ง และปิดอีกหลายประตูโดยที่เราไม่รู้ตัว และที่ลึกกว่านั้นคือ เราเชื่อแบบไหน โลกก็จะเป็นแบบนั้น เหมือนเราใส่แว่นมองโลก ถ้าใส่แว่นไม่พอ โลกก็ขาดเสมอ แต่ถ้าใส่แว่นพอแล้ว ทุกอย่างรอบตัวจะดูเต็มขึ้นโดยไม่ต้องเติม บางคนบอกว่าโลกคู่ขนานคืออีกจักรวาลที่ตัวเราก็มีอีกเวอร์ชั่นอยู่ อีกคนที่กล้าเสี่ยง อีกคนที่ยังคบกับคนเดิม อีกคนที่ออกเดินทางตั้งแต่เมื่อวาน และเขาอาจจะมองมาที่เรา เหมือนเรากำลังมองไปหาเขาอยู่ตอนนี้ แล้วคำถามคือ ถ้าอยากเปลี่ยนโลกใบที่เราอยู่ตอนนี้ เราทำได้ไหม คำตอบคือ ได้เลย แค่เริ่มคิดใหม่ และรู้สึกใหม่ เพราะทุกความรู้สึกคือการปรับความถี่ของตัวเอง จักรวาลก็จะเชื่อมเรากับเส้นทางใหม่ เหมือนเปลี่ยนสถานีวิทยุ แล้วได้ยินเพลงอีกแนวที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน สรุปง่ายๆว่า โลกคู่ขนานคือความเป็นไปได้ในทุกทาง จิตใจเราคือตัวเลือกเส้นทาง คำพูด ความเชื่อ ความคิดเท่ากับปรับความถี่จักรวาล และทุกวินาทีคือโอกาสจะเปลี่ยนเส้นทางและเริ่มใหม่ วันนี้เราไม่ต้องรอเครื่องย้อนเวลา ไม่ต้องหาวาร์ป เพราะโลกใหม่เริ่มที่ใจเราก่อน เปลี่ยนมุมมองหนึ่ง เลือกคิดแบบใหม่ และเราจะก้าวเข้าสู่โลกคู่ขนานที่ใจเราเรียกร้องมานาน โลกมีหลายใบ เธอไม่จำเป็นต้องอยู่ในใบเดิม แค่เชื่อว่าเธอเลือกได้ แล้วโลกทั้งใบก็จะหมุนตามใจเธอ ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย